สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน สิบสอง นักษัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ตามไปฟังกันเลยจ้า ท่านที่เกิดปีฉลู เดือนกุมภาพันธ์ การงานจะได้รับความก้าวหน้า งานใหม่ โครงการใหม่ จะสำเร็จด้วยดีนะคะ คุณกำลังจะมีโชคจากลูกน้อง บริวารหรือเด็กๆลูกหลานนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านาย ให้การช่วยสนับสนุนนะคะ ให้มีโอกาสเติบโตทางด้านหน้าที่การงานนะคะ มีความสุขในการทำงานกับเพื่อน กับเพื่อนร่วมงาน เจ้านายมากขึ้นนะคะ กว่าเก่าเลย หน้าที่การงานในช่วงนี้ดวงกำลังดีนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะสำเร็จสมหวังเป็นส่วนมากนะคะ แต่ยังไงทุกอย่างเราต้องขึ้นอยู่กับสตินะคะ ทำงานเราต้องมีสติทุกครั้งนะคะ อย่าประมาทนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จที่ดีได้เงิน ได้งาน ได้สิ่งดีๆ มีโชคลาภนะคะ ไม่คาดคิด คุณอาจจะมีการถูกลอตเตอรี่ ลาภแบบฟุกๆนะคะ การเงินมีความราบรื่นนะคะ คล่องตัวดีนะคะ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชค โชคจากเด็ก จากลูกหลานบริวาร ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ใหญ่นะคะ การทำธุรกิจหรือการลงทุนจะได้ผลกำไรดี การเงินของคุณถือว่าปีนี้ดีค่ะ แต่ยังไงคุณก็ใช้สติในการใช้จ่ายนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายแต่ตัวที่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักของคุณให้ระวังนะคะ จะมีปัญหาความขัดแย้ง ไม่ลงรอยกันนะคะ จะเป็นช่วงรอยต่อที่มีโอกาสจะเกิดความเสียหายได้นะคะ กับครอบครัวนะคะ ถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจกัน ก็ควรจะปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากท่าน ให้ปรับความเข้าใจกันหรือลงตัวลงเอยกันได้นะคะ ในด้านความรักในช่วงนี้ไม่ดีนะคะ จะทำอะไรอย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะคะ ให้ใช้สติทุกครั้งเสมอก่อนจะพูดจะจาอะไร ก็ขอให้รักษาน้ำใจกันนะคะ ต่อมามาดูด้านสุขภาพค่ะ ระวังจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความเครียด ความกดดัน เรื่องโรคหัวใจ สายตาไม่ดีนะคะ ต้องระวังนะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงของคนปีฉลูเดือนนี้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะนะคะ หนังสือสวดมนต์ ให้บริจาคหลอดไฟ หรือนี่ก็ไปวัด ไปทำบุญ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จากสิ่งที่ร้ายๆก็จะได้กลายเป็นดี สุดท้ายนี้ก็ของเดือนกุมภาพันธ์ก็มีแค่นี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย